วันนี้มี Oppo นะคะ A Series ค่ะ ที่ต้องบอกว่ารอบนี้ดีไซน์สวยมากๆ แล้วก็ยังอึดถึกทนนะคะ วัสดุเนี่ยระดับ military grade เลย แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นในระดับ IP69 ด้วยค่ะ รุ่นที่แอมได้มาจะเป็น OPPO A5 Pro 5G แล้วก็ OPPO A5 Pro นะคะ มีมารีวิวทั้ง 2 รุ่นเลย จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้มีทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น OPPO A5 Pro 5G หรือว่า OPPO A5 Pro มารีวิวให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอยากให้เพื่อนๆเลือกตามการใช้งานของตัวเองค่ะ ถ้าเดิมทีเนี่ยอยากได้โทรศัพท์มือถือที่เป็น 5G ด้วยก็ควรเลือกเป็นรุ่นที่เป็น 5G นะคะ โดยภายในเนี่ยก็จะแตกต่างกันในส่วนของชิปเซ็ตแล้วก็ในเรื่องของราคานั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นจุดเด่นหลักๆ ที่เป็นตัวชูของรุ่นนี้นะคะ จะให้จุดเด่นมาเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือในเรื่องของความแข็งแรงเป็นอย่างแรกเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของความอึดถึกทนนะคะ เพราะว่าวัสดุฝาหลังของเขาเนี่ยใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียม งานประกอบดีมากๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความแข็งแรงนะคะ ตัวนี้แข็งแรงในระดับทางการทหาร หรือว่าระดับ military grade นั่นเอง ซึ่งเวลาตกลงมาเนี่ย เอาจริงๆนะคะ วางใจได้เลยว่าสามารถหยิบขึ้นมาใช้งานต่อ โดยที่เมนบอร์ดไม่พังหรือว่าตัวเครื่องไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าทั้งนี้นะคะอยากให้พิจารณาในเรื่องความสูงของการตกด้วย เพราะว่าถ้าตกจากชั้น 4 ของตึกเนี่ย อันนี้ไม่ว่าเครื่องไหนก็น่าจะมีปัญหาอยู่พอสมควรค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นการตกในชีวิตประจำวันปกติทั่วๆไป ยกตัวอย่างตกจากมือของเรานะคะตกจากรถมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังสามารถใช้งานต่อได้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของตัวฝาหลังเองนะคะ ก็มาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยด้วย นอกจากเรื่องของความแข็งแรง สีสันก็สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งทั้ง2รุ่นเนี่ยจะมีสีที่เหมือนกัน แล้วก็จะมีสีพิเศษที่มีเฉพาะในแต่ละรุ่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลย อันนี้สีที่แอมได้มารีวิวก็คือสีที่มีเหมือนกันนั่นเองก็คือสี Mocha Brown ค่ะ จะมีทั้งในรุ่นที่เป็น 5G แล้วก็ในรุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดาค่ะ ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะสำหรับในรุ่น OPPO A5 Pro 5G เนี่ยจะมีสีสันที่สวยมากๆก็คือสี Bloom Pink ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูที่ไล่โทนจากฟ้าไปถึงชมพู แล้วก็ไล่ไปพร้อมกับสีขาวนะคะ เป็นประกายดูสวยงามมากๆเลย ถ้าเป็นคุณผู้หญิงแอมคิดว่าก็น่าจะชอบสีนี้ค่ะสำหรับในรุ่น OPPO A5 Pro นะคะ ก็จะมีสีพิเศษที่ดูแฟชั่นเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือสี Feather Blue ค่ะ อันนี้ก็จะให้ความรู้สึกเหมือนขนนกเป็นสีฟ้าที่ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ ถัดมามาที่ส่วนของหน้าจอนะคะ รุ่นนี้จะเป็นหน้าจอขนาด 6.67 นิ้วค่ะ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่จอค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ขอบจอ 3 มุมนะคะ ก็คือด้านข้างแล้วก็ด้านบนเนี่ยไม่ได้หนาเลยนะคะ จะมีขอบบริเวณด้านล่างให้ได้เห็น แต่ก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกที่หนาจนรบกวนสายตาตอนที่ใช้งานนะคะ จอของทั้ง 2 รุ่นนี้จะเป็นจอ LCD เหมือนกันนะคะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ระดับ HD+ ค่ะ ต้องบอกว่าความรู้สึกตอนที่ได้ใช้งานหน้าจอทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ สิ่งที่ชอบเลยก็คือความ smooth ลื่นมือ touch สัมผัสตามมือได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะ แล้วก็ตอบสนองมือได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือความสว่างของหน้าจอทั้ง 2 รุ่นนี้จะอยู่ที่ 1,000 nit ฉะนั้นความสว่างหน้าจอจะค่อนข้างสว่างมากๆค่ะ ก็ยิ่งเหมาะกับคนที่จะต้องทำงานกลางแจ้ง หรือว่าใช้โทรศัพท์กลางแจ้งบ่อยๆนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่ๆไรเดอร์หรือว่าคนที่จะต้องส่งของนะคะ หรือจริงๆ โดยรวมทั่วๆไปก็ได้ อย่างเช่นเราไปคาเฟ่ไปข้างนอกนะคะ ต้องการใช้โทรศัพท์มือถือข้างนอกอาคาร อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าจอสว่างมากทำให้เราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ การใช้งานโดยรวมทั่วๆไปค่ะ การเข้าพวกแอปพลิเคชันแบบโซเชียลมีเดียนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น Facebook นะคะ ก็จะให้ความ smooth ถ้าเราเปิดในอัตรา refresh rate สูงอยู่ที่ 90 Hz นะคะ แล้วก็แอปพลิเคชันอื่นๆ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ อย่างเช่นแอปพลิเคชันช้อปปิ้งนะคะ แอปส้มอย่างนี้นะคะ ก็เข้าไปได้เลยค่ะ ก็ลื่นไหลดีนะคะ สามารถกดเลื่อนดูได้ตามปกตินั่นเองค่ะ รวมทั้งในแง่ของการดูหนังฟังเพลงนะคะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าข้อได้เปรียบของเขาก็คือขนาดหน้าจอที่ใหญ่ค่ะ แต่ก็จะมีสิ่งหนึ่งที่แอมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้ก็น่าจะคิดเหมือนกันก็คือเสียดายที่ไม่ได้ให้หน้าจอที่เป็น Full HD Plus มานะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้เป็นหน้าจอ HD Plus ค่ะ ชัดประมาณหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่เท่ากับในกลุ่มที่เป็น Full HD Plus นั่นเอง โดยรวมของการดูหนังฟังเพลงนะคะ ก็ให้หน้าจอที่ใหญ่แล้วก็สีสันที่สวย อันนี้เป็นข้อได้เปรียบของเขาค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการมาพร้อมกับลำโพงที่เป็นลำโพงคู่ค่ะ ก็จะให้ทิศทางของเสียงที่ดีขึ้น รวมทั้งเสียงที่มาพร้อมกับทั้งสองเครื่องนี้ค่อนข้างดังมากๆเลยค่ะ ดูในส่วนของชิปเซตกันบ้างนะคะ ในรุ่นที่เป็น 5G ค่ะ จะมาพร้อมกับชิปเซตจากทาง MediaTek ในรุ่น Dimensity 6300 ค่ะ ในรุ่นที่เป็น 4G นะคะ จะมาพร้อมกับ Snapdragon 6s 4G Gen 1 ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ RAM และ ROM ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะสำหรับในรุ่นที่เป็น 5G จะมี 2 สเปคนะคะ ก็คือสเปคที่เป็น RAM 6 GB หน่วยความจำภายใน 128 GB ค่ะ และสเปคที่เป็น RAM 8 GB หน่วยความจำภายใน 256 GB ส่วนในรุ่น 4G นะคะจะมีทั้งหมด 2 สเปคเช่นเดียวกัน แต่ว่า RAM เนี่ยจะไม่เหมือนกับในรุ่น 5G ค่ะ 4G เนี่ยเขาจะมีสเปคที่เป็น RAM 8 ROM 128 GB และในรุ่นที่เป็น RAM 8 ROM 256 GB ค่ะ แล้วก็เวลาที่เราเล่นเกมค่ะทุกคน อันนี้แอมมองว่าดีมากๆเลย เขาจะมีการตั้งค่าในส่วนของตัวเครื่องค่ะ ปัดแถบด้านขวามานะคะ จะเห็นว่าเราสามารถปรับตัวเครื่องให้อยู่ในโหมด Pro Gamer ได้ แล้วนอกจากนี้ค่ะ ถ้าเราอยากตั้งค่าส่วนไหนอย่างเช่น ไม่ต้องการให้มีสายรบกวน หรือว่าต้องการอัดหน้าจอจับภาพหน้าจอ เราสามารถกดจากทางลัดในส่วนนี้ได้ ซึ่งแอมมองว่ามันทำให้ใช้งานตัวเครื่องตอนที่เราเล่นเกมได้สะดวกมากขึ้นค่ะ ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างค่ะ ก็ทั้ง2รุ่นนี้เล่นเกมได้ระดับหนึ่งแต่ขอเป็นเกมที่ไม่กินสเปคหนักมากจนเกินไปจนเครื่องเนี่ยรับไม่ไหวนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเกม Genshin Impact ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นบนเครื่องนี้เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าต่อให้ปรับตั้งค่าลงมาก็ยังมีจังหวะที่ตัวเครื่องหน่วงหรือว่ากระตุกเนี่ยให้ได้เห็นเป็นระยะระยะแอมเชื่อว่าก็น่าจะเล่นเกมไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่สำหรับเกมที่กินสเปคสูง แนะนำเป็นเกมที่เป็นเกมออนไลน์ทั่วๆไปไม่ได้กินสเปคหนักมากแล้วก็ปรับตั้งค่าให้เหมาะสมอันนี้จะเล่นได้เพลินมากกว่านะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะแอมจะเล่นให้ดูทั้งหมด 2 เกมด้วยกันทั้ง 2 เครื่องเลยนะคะ ก็จะเป็นเกม ROV แล้วก็เกม PUBG ค่ะ โดยที่จะขึ้นการปรับตั้งค่าให้ดูด้วยค่ะ ว่าแอมปรับตั้งค่าอยู่ที่เท่าไหร่ที่จะทำให้ตัวเครื่องเล่นได้ลื่นค่ะ มาดูที่การใช้งานตัวกล้องทั้ง 2 รุ่นนี้กันต่อเลยนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวกล้องหลังนะคะ เป็นกล้องหลักเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลค่ะ มีกล้อง monochrome นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลค่ะ โดยสเปคตัวกล้องเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงการใช้งานตัวกล้องไปพร้อมๆกันดีกว่าว่าทั้ง 2 รุ่นนี้การใช้งานตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้างค่ะมาเริ่มที่ตัวกล้องหน้านะคะ กล้องหน้าเนี่ยแอมต้องบอกว่าจริงๆโทรศัพท์มือถือ Oppo เนี่ยก็ค่อนข้างขึ้นชื่อ แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างได้เปรียบนะคะ ถ้าเป็นสายเซลฟี่แล้วก็อยากได้เครื่องนี้มาใช้เล่นโซเชียลทั่วไป แล้วก็ขอให้ถ่ายรูปได้ด้วยตัวนี้ถ่ายค่อนข้างสวยนะ แอมเปิดมา skin tone เนี่ยดีเลย แล้วก็หน้าดูเนียนสวยดีนะคะซึ่งในโหมดของการถ่ายภาพกล้องหน้าเนี่ยสิ่งที่แอมชอบก็คือโหมด Beauty ของเขาเนี่ยมันสามารถลงรายละเอียดได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรับรูปจมูก รูปคาง ปรับขนาดศีรษะ หรือว่าการแต่งใบหน้านะคะ ฉะนั้นหลังจากเรากดชัตเตอร์ไปแล้วทุกรูปเนี่ยมันจะอยู่ในการตั้งค่าเดียวกัน มันก็จะออกมาเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็สะดวกดีในเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็การแต่งภาพนะคะ แล้วก็ยังมีฟิลเตอร์ให้เราใช้งานด้วยค่ะ ฟิลเตอร์มีหลากหลายแบบเลย แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่เป็นตัวแบบภาพฟิล์มด้วย ซึ่งก็ค่อนข้างสวยอยากให้ทุกคนลองใช้งานกันนะเวลาซื้อเครื่องนี้มาใช้นะคะ ในโหมดรูปคนเนี่ยจะเป็นโหมดที่ทำให้เราสามารถถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ ฉะนั้นเราสามารถปรับในเรื่องของ F ตอนที่เราถ่ายภาพได้ค่ะ โดยเริ่มแรกเนี่ยเขาจะล็อกมาที่ประมาณ 4.5 ซึ่งแอมก็มองว่าเป็นระยะที่สวยกำลังดีสำหรับการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะคะ มีโหมด Beauty มาให้เราใช้งานเช่นเดียวกัน แล้วก็ปรับ detail ได้เยอะเหมือนกับในโหมดปกติเลย มีฟิลเตอร์มาให้เราใช้งานในโหมดนี้ด้วยค่ะ มาที่โหมดปกติค่ะ แล้วก็สามารถถ่ายภาพได้ 2 ระยะด้วยกันนะคะ ก็คือระยะที่เป็น 27 มิล หรือว่าระยะซูม 2x ที่เป็น 54 มิลค่ะ แล้วก็พวกฟิลเตอร์โหมด Beauty ยังคงมีมาให้ แต่ว่าจะไม่สามารถลง detail ได้เยอะเหมือนกับตัวกล้องหน้าค่ะ อันนี้ปรับระดับได้อย่างเดียวเท่านั้น มีฟิลเตอร์แสงมาให้ใช้งานเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้โหมดที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือเราสามารถถ่ายรูปเป็น Live Photo Live Photo ในที่นี้เนี่ยก็คือถ่ายรูปเป็นภาพเคลื่อนไหวมาด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ข้อดีก็คือสมมติว่าเราอยากเลือกช็อตที่อยากได้ทีหลังเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาเลือกได้ตอนที่เราแก้ไขรูปภาพค่ะ บางทีหน้าเรามันอาจจะอยู่ใน position ที่ไม่สวยตอนที่เรากดถ่ายค่ะ เราใช้การถ่ายแบบ Live Photo แบบนี้เนี่ยแหละ แล้วก็มาเลือกช็อตที่เราชอบที่สุดทีหลัง แล้วก็บันทึกเป็นรูปภาพแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทีนี้มาต่อกันที่โหมดภาพคนค่ะ โหมดภาพคนเนี่ยก็สามารถถ่ายได้ 2 ระยะเช่นเดียวกัน ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นในเรื่องของการปรับระยะ f ค่ะ ซึ่งเขาก็จะเลือกระยะ f ที่เหมาะสมมาให้เราตั้งแต่แรกแล้วอยู่ที่ประมาณ 2.8 นะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้มากน้อยกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มลดได้ค่ะ มีโหมด Beauty มาให้ค่ะ มีฟิลเตอร์แสงมาให้เราใช้งานเช่นเดียวกัน แล้วก็การถ่ายภาพผ่านเครื่องนี้ค่ะ ส่วนตัวแอมคิดว่าถ่ายคนสวยถ่ายวิวสวยนะคะ แต่ว่าอยากจะแนะนำตอนถ่ายภาพขอเป็นแสงแดดที่ไม่แข็งมากจนเกินไปค่ะ ก็เป็นแสงธรรมชาติที่มีแสงเยอะประมาณนึง แต่ว่าไม่แรงเกินค่ะ อันนี้ตัวกล้องของรุ่นนี้เนี่ยก็จะถ่ายออกมาได้ค่อนข้างสวยมากที่สุดค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของการถ่ายวิดีโอกันบ้างดีกว่านะคะ วิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังอย่างที่แอมบอกเลยว่าถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ Full HD แล้วก็ตัวกล้องหน้ากล้องหลังของเขาไม่ได้มีการสั่นมาให้เราใช้งาน ฉะนั้นถ้าเป็นการแนะนำของแอมขอเป็นการถ่ายวิดีโอที่ไม่เคลื่อนตัวเยอะจนเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าเคลื่อนตัวเยอะเนี่ยวิดีโอค่อนข้างสั่นอยู่ประมาณนึงเลยค่ะ แล้วก็ตัววิดีโอของเขานะคะ ก็ยังมีลูกเล่นมาให้เราใช้งานด้วยค่ะ ก็คือสามารถใส่ในเรื่องของโหมด Beauty ได้นะคะ แล้วก็สามารถใส่ในเรื่องของฟิลเตอร์แสงได้ แต่ว่าถ้าใส่ Beauty เนี่ยก็แน่นอนว่าความละเอียดของวิดีโอเนี่ยจะ drop ลงอยู่ที่ 720p ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นการใส่พวกฟิลเตอร์แสง อันนี้ความละเอียดของวิดีโอไม่ได้ drop ลงค่ะ นอกจากการถ่ายภาพนะคะ ก็ยังมีฟีเจอร์ในเรื่องของการแต่งภาพด้วย ซึ่งเป็นการแต่งภาพโดยการใช้ AI เนี่ยแหละค่ะ คือต้องบอกอย่างนี้เลยว่าปกติพวกการใช้ AI ในการทำนู่นทำนี่เนี่ย ปกติเขาจะใส่มาในรุ่นที่เป็นเรือธงหรือว่าเป็นซีรีส์กลางค่ะ แต่ว่าใน A Series รอบนี้เนี่ยก็ใส่มาให้ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแอมต้องบอกว่าแอมไปอยู่ในกลุ่มที่เป็นแบบเขาตัดต่อรูปภาพแบบนี้ค่ะ ที่จะมีคนมาให้ช่วยตัดต่อลบคนนั้นออกลบคนนี้ออก คือแอมต้องบอกเลยว่าถ้าคุณซื้อ A Series เครื่องนี้เนี่ยคุณไม่ต้องให้ใครช่วยเลย เพราะว่าคุณสามารถลบได้ด้วยตัวเองค่ะ ก็คือเข้าไปแก้ไขรูปภาพนะ เขาจะมีฟีเจอร์ในการลบบุคคลลบสิ่งของที่เราไม่ต้องการออก แล้วใช้ AI เนี่ยในการ generate รูปภาพแทนที่วัตถุที่เราลบออกไป ได้เนียนตามากๆ อันนี้ทำได้ดีมากๆ โดยที่ไม่ต้องให้คนอื่นทำให้ด้วย ไม่ต้องไปโหลดแอปเพิ่มด้วย ไม่ต้องใช้โปรแกรมในการทำด้วยค่ะ โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยทำได้เลย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าภาพมันยังไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะถ่ายมาเบลอค่ะ เราสามารถให้ AI เนี่ยช่วยทำให้ภาพของเราเนี่ยชัดขึ้นในระดับหนึ่งได้ด้วยเช่นเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่แอมค่อนข้างชอบมากๆค่ะ อย่างบางทีเราไปถ่ายรูปที่คาเฟ่หรือร้านกาแฟใช่ไหมคะ แล้วถ่ายผ่านกระจกมาโอเค mood มันดูสวยดูดีแหละ แต่ว่าบางทีเงากระจกมันดันบังหน้าของเราค่ะ เราสามารถใช้ AI จากในเครื่องของ OPPO ซึ่งแอมเนี่ยไม่เคยเห็นในโทรศัพท์มือถือรุ่นอื่นๆเลยนอกจาก OPPO เนี่ยตัวนี้เนี่ย AI ตัวนี้เนี่ยสามารถลบเงากระจกบริเวณหน้าของเราให้หน้าของเราคมชัดได้ด้วยค่ะ ต่อมามาดูในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ โดยปกติแล้วโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในช่วง range ประมาณ 5,000 ถึง 7,000 บาทเนี่ยเราก็จะเห็นแบตเตอรี่กันอยู่ที่ประมาณ 4,600 มิลลิแอมป์ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่า A Series ของ OPPO รุ่นนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของความอึดถึกนะคะ ก็คือแข็งแรงไม่พอแบตเตอรี่ใช้งานได้ตลอดทั้งวันแบบยาวนานนะคะ ก็คือเน้นความจุของแบตเตอรี่มาให้เยอะมากขึ้นด้วยค่ะ โดยในรุ่นที่รองรับ 5G ค่ะ จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 5,800 มิลลิแอมป์ค่ะ และในรุ่น 4G นะคะ จะมาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,640 มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ อย่างบางคนเนี่ยทำงานอยู่ข้างนอกอาคารไม่สามารถเข้ามาชาร์จโทรศัพท์ได้ หรือไม่สามารถชาร์จผ่าน power bank เวลาเราทำงานข้างนอกได้นะคะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าให้แบตเตอรี่มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็รองรับ SuperVOOC Charge ที่เป็น 45 วัตต์ด้วยชาร์จกลับค่อนข้างเร็วนะคะ โดยจากที่แอมได้ลองทดสอบนะคะ ลองจับเวลาอยู่ที่ประมาณ 30 นาที แบตเตอรี่ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 40% นิดๆเลยทีเดียวค่ะ ราคานะคะรุ่น 5G ค่ะ มีรุ่นที่เป็น RAM 6 ROM 128 GB ราคา 7,999 บาทค่ะ แล้วก็รุ่นที่เป็น RAM 8 ROM 256 GB ราคา 9,999 บาทค่ะสำหรับรุ่นที่เป็น 4G นะคะ รุ่น RAM 8 GB หน่วยความจำภายใน 128 GB ราคาจะอยู่ที่ 5,999 บาทค่ะ แล้วก็รุ่นที่เป็น RAM 8 GB หน่วยความจำภายใน 256 GB ราคาจะอยู่ที่ 6,999 บาทค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนสำหรับ OPPO A5 Pro 5G และ OPPO A5 Pro นะคะ ก็ต้องบอกว่าเครื่องนี้เนี่ยแข็งแรงทั้งในเรื่องของการใช้งาน แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยก็อึดถึกทนนะคะ สเปคก็สามารถใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วไปได้ลื่นไหลค่ะ จริงๆเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานเป็นเครื่องหลักนะคะ ใช้งานเป็นเครื่องสำรองก็ดีเช่นเดียวกัน รวมทั้งซื้อให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่า น้องๆ นักเรียนลูกๆของเราใช้งานก็ได้ค่ะ เพราะว่าค่อนข้างง่ายต่อการดูแลรักษา แล้วก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่มองเห็นง่ายค่ะ มองเห็นนอกอาคารก็โอเค แล้วก็สเปคโดยรวมเนี่ยก็เน้นในเรื่องของความแข็งแรงของตัวเครื่องเป็นพิเศษค่ะ โดยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมคงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้กด Subscribe ให้ channel ของเราด้วย สวัสดีค่ะ